สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Golden Sniper นะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดกล่องกันครับ กล่องใหม่ ก่อนอื่นเราต้องเข้าที่ Loot Chest แล้วนี่ ผมยังไม่ได้เปิดนะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมาดูก่อนว่าของในกล่องมีอะไรบ้าง มีอันนี้ของ cover ใบไม้แล้วก็มีชุดของอีวี อาวุธของอีวี ผมของอีวี อาวุธของมาเก๊าแล้วก็หมวกของคินิซ่า แล้วก็ เขาของแอนด็อกซัส ปืนของ อะไรวะชื่ออะไรวะ ช่าง ปืนของฮิปแล้วก็ธนูของชาลิน มาเรามาเปิดกันเลยดีกว่า กล่องแรก ประเดิมกล่องแรกครับ โอ้โห เปิดมาได้อาวุธของอีวี กล่องที่สองเลย โชคดีโชคดี โอ้โหได้ชุด ขอผม โอ้โหได้นี่ของโคเวอร์ยังดียังดี เปิดต่อ ได้อาวุธของชาลิน โอ้โหเอามาทำไมเนี่ยของคิเนซ่าเปิดต่อเลยครับ โอ้โหเขาแอนด็อกซัส ร้องกองร้องสุดท้าย ได้หมวกไหมได้หมวกไหม โอ้โหของมาเก๊ากล่องสุดท้ายนะครับมาลุ้นกันจะได้นี่ไหม มีให้เลือกอยู่3อัน ไม่เอาอันนี้กับอันเนี้ย เอ้ยไม่เอาอันนี้อันเดียว เดี๋ยวขอ2อันเปิดกันเลย แม่ ยังดีที่ไม่ได้อันนี้ โอ้โห เบลิกนี่ผมมีเซตนี้แล้วไงเลยไม่อยากได้ ได้แล้วมั่ง แอนด็อกเซิร์ต แม่น่ารักเลย น่ารักไหมล่ะมึง อีวีผมมีชุดเซตนี้แล้วดิ คือ ผม มี ชุดนี้อยู่แล้วครับกับ ชุดนี้ เพื่อนๆคิดว่าชุดใหม่กับ ชุดที่ผมมีอยู่นี่อันไหนเท่กว่าครับ คอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ